สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกษตรก้อยพาเที่ยวนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชม นะคะ และก็พี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชม กลุ่มผัก GAP บ้านสว่างตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วของเรานี่เองนะคะ ซึ่ง อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดยโสธรเลย เกษตรกรกลุ่มนี้เป็นเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ GAP ก็คือผักปลอดภัยนั่นเอง เกษตรกรกลุ่มนี้มีการปลูกผักทุกชนิดนะคะ โดยยึด การตลาดนำการผลิต โดยมีการปลูกพืชผักนะคะ อายุสั้น มีรายได้ทุกวันอย่างน้อย 300-500 บาทเลยทีเดียวค่ะ เกษตรกรนะคะก็มีการลองผิดลองถูกนะคะ จนสามารถที่จะ ดำรงชีวิตนะคะ และก็สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ มีรายได้วันหนึ่งนะคะ ก็พออยู่พอกินพอเก็บ เกษตรกรบางส่วนนะคะ ก็ จะมีการพัฒนาต่อไปนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์ มีความตั้งใจอย่างนั้น และก็คิดว่ากลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งพอสมควร โดยมีสำนักงานเกษตร อำเภอคำเขื่อนแก้ว นะคะ เป็นที่ปรึกษาและก็ให้คำแนะนำและคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่ากลุ่มนี้ค่ะจะเป็นกลุ่มตัวอย่างต่อไปนะคะ กลุ่มตัวอย่างเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนค่ะ